สวัสดีนะครับ ผมมังกร สุขลี้นะครับ สิ่งที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้ก็คือเรื่องของการขับนั่นเองนะครับ การขับนะครับหมายถึงการเปล่งเสียงสูงต่ำให้เป็นทำนองดำเนินไปตามบทเพลง บทกวีนิพนธ์หรือ กล่าวรวมไปถึงฉันทลักษณ์ต่างๆนะครับ เป็นการดำเนิน อย่างลำนำนะครับ ก็คือการเปล่งเสียงของบทเพลงให้เป็นไปตามทำนองนะครับ ถือบทแห่งถ้อยคำเป็นสำคัญ ความสั้นยาวของเสียงและจังหวะจึงไม่มีการกำหนดแน่นอนตายตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพเสียงของแต่ละบุคคลเลยนะครับ ตัวอย่างการขับนะครับ ก็อย่างเช่นการแหล่ การขับกล่อม การขับเสภา การขับรำ การขับซอ และการแอ่วเป็นต้นนะครับ ในที่นี้นะครับสิ่งที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้ก็คือเรื่องของการขับเสภานะครับ การขับเสภาหมายถึงการที่เล่าเรื่องประเภทหนึ่งนะครับ โดยมีต้นกำเนิดเนี่ยมาจากการเล่านิทาน และเมื่อการเล่านิทานเริ่มมีการแพร่หลายนะครับ ก็ได้นำกลอนมาผสมใส่ทำนอง โดยใช้กรับนะครับเป็นอุปกรณ์เครื่องประกอบจังหวะนั่นเองนะครับ โดยประเภทของการขับเสภานะครับ จะประกอบไปด้วย 4 ประเภทด้วยกัน นั่นก็คือเสภาประเภทเล่าเรื่อง หรือเสภานิทานนะครับ เสภาประเภททรงเครื่อง หรือเสภาส่งเครื่องนะครับ เสภารำ และเสภาแนวลำแนวตลกนั่นเองนะครับ สำหรับความเป็นมาของการขับเสภานะครับ หรือว่าความเป็นมาของเสภานะครับ ในส่วนของคำว่าเสภานะครับ ไม่ทราบว่ามีมูลเหตุหรือว่ามูลศัพท์เนี่ยมาจากภาษาใด หรือแปลว่าอะไรนะครับ ก็คือยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัด แต่ประเพณีการขับเสภานะครับ คาดว่าอาจจะมีมูลเหตุมาจากการเล่านิทานของคนสมัย โบราณนะครับ ก็คือซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะครับ โดยต่อมานะครับมีการนำนิทานมาผูกเป็นกลอนนะครับ และขับเป็นลำนำเรียกว่าการขับเสภานั่นเองนะครับ ซึ่งน่าจะมีในประเทศไทยมาอย่างช้านาน สันนิษฐานว่าเป็นนิทานเฉลิมพระเกียรติครับ ต่อมาในช่วงสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ ปรากฏ ว่านิยมขับเสภาแต่เพียงเรื่องขุนช้างขุนแผนเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับกลอนเสภานะครับ จะเน้นไปที่การเล่าเรื่อง จึงไม่คำนึงถึงฉันทลักษณ์มากนักนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในเรื่องขุนช้างขุนแผนเนี่ยยังมีบทกลอนบางบทที่มีความไพเราะอยู่บ้าง ก็คือการขับเสภานะครับ ถ้าเป็นการขับคนเดียวจะเป็นไปในลักษณะของการเล่าเรื่องไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเป็นการประสงค์ที่อยากจะให้รับอรรถรสหรือการออกรสชาติของการรับฟังที่ดีนะครับ ก็จะใช้ผู้ขับสองคนในการตอบโต้กันนะครับ ในส่วนของการขับเสภานะครับ เริ่มที่จะยึดถือหนังสือบทเป็นสำคัญนะครับ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือว่ารัชกาลที่1นะครับ การแต่งบทเสภาเนี่ยมีกระบวนที่จะแต่งได้กว้างขวางกว่าบทละครด้วยกันนะครับ เป็นหนังสือที่แสดงให้เห็นสำนวนกวีต่างๆ ก็คือมีความโดดเด่นเห็นชัดนะครับ หนังสือเสภาเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่วิเศษในกระบวนหนังสือกลอนนะครับ เป็นสิ่งที่มีเสน่ห์เฉพาะตัวในตัวบทนะครับ ในส่วนของการเล่นเสภานะครับ ในช่วงแรกนะครับจะเป็นการถือเอาเสภาเป็นสำคัญนะครับ ปี่พาทย์นะครับถือว่าเป็นอุปกรณ์เสริม แต่พอเล่นกันมากเข้าก็เกิดการประชันแข่งขันกัน เรื่องปี่พาทย์เนี่ยจึงมีความสำคัญเทียบคู่มากับเสภาไปในที่สุดนะครับ ก็คือปัจจุบันก็เป็นลักษณะประมาณนั้นครับ ต่อไปนะครับจะเป็นตัวอย่างของบทการขับเสภานะครับ ในที่นี้ที่ผมยกตัวอย่างมาก็คือขุนช้างขุนแผนตอนขุนแผนขึ้นเรือนขุนช้างนะครับ เชิญรับฟังได้เลยครับ
บทประพันธ์เรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนขุนแผนขึ้นเรือนขุนช้าง ได้นางแก้วกิริยา พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เอย โจ้ลงกลางชาน ร้านดอกไม้ ของขุนช้างปลูกไว้ อยู่ดาด ดืน รวยรส เกสร เมื่อค่อนคืน ชื่น ชื่น ลมชาย สบาย ใจ กระถางแถว แก้วเกศพิกุลแก้ม ยี่สุน แซมมะสังดัด ดูสวาย สมรัตดัดทรง สมละไม ตะขบคอยคาดไว้ จังหวะ กัน ตะโกนาทิ้งกิ่ง ประกับยอด แทงถ้วยทอดอินพรหม นม สวรรค์ บ้างพลิดอกออกช่อ ขึ้นชูชัน แสง พระจันทร์ จับแจ่ม กระจ่าง ตา ยี่สุน กุหลาบมะลิซ้อน ซ่อนชู ชูกลิ่นทวิน หาง ลำดวนกวนใจ ให้ใครคลา สาวหยุด หยุดช้า แล้วยืน ชม ถัดถึงกระถาง อ่างน้ำ ปลาทองว่ายคลำเคล้าคลึงสม พ้น น้ำดำลอยถอยจม หน้า ชม ชักคู่อยู่เคียง กัน บ้างแหวกจอกออกช่อง ภูเขาเคียง วัดเวียงแหวงหาง ระเหิด หัน บ้างคลินคลาย ไล่เคล้า พันละวัน ถัดนั้นแอกไทย ละไม งอน กระดึงพรวนล้วนสักกลาดทับ ดาวประดับดวงเด่นดูสลอน สลัก สลาว เกลาเกลี้ยงอรชร เอย เชือกชัยไว้สน สลับมือกัน เครื่องมาเอิงดาดาดจังวางวาง เครื่องช้างสารพัด จะจัดสรร ขอครำดามพลองทองพัน ถัดนั้น ย่างเยื้อง ชำเลือง มา
ต่อไปนะคะจะเป็นการวิเคราะห์ลักษณะของบทเสภานะครับ ก็คือขุนช้างขุนแผนตอนขุนแผนขึ้นเรือนขุนช้างนะครับ จากบทเสภาขุนช้างขุนแผนตอนขุนแผนขึ้นเรือนขุนช้างที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ ที่ได้รับฟังกันข้างต้น ก็คือเป็นลักษณะของกลเสภา ประเภท เรื่องเล่าหรือว่าเสภานิทานนั่นเองนะครับ กล่าวคือมีการบรรยายเหตุการณ์ กล่าวรวมไปถึงสภาพสังคมที่สะท้อนออกมาผ่านบทเสภานะครับ และด้วยน้ำเสียงอันไพเราะของผู้ขับที่ เปล่งออกมานะครับ จึงทำให้เกิดอารมณ์คล้อยตาม และสามารถนึกภาพตามได้นะครับว่าสภาพความเป็นอยู่ภาพสะท้อนต่างๆที่ปรากฏออกมาจากตัวหนังสือที่ถูกเปล่งออกมาจาก ปากของผู้ขับนะครับ เป็นลักษณะแบบใด การเว้นจังหวะต่างๆ รวมไปถึงการตั้งระดับ เสียงของผู้เล่าผู้ขับนะครับ เป็นสิ่งที่สามารถ กระตุ้นให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดความคล้อยตามได้นั่นเองนะครับ และก็คือน้ำเสียงของพวกเขาก็คือจะเป็นลักษณะของความเป็นธรรมชาติของผู้ขับเลย ไม่ว่าจะเป็นคีย์เสียงไหนก็สามารถที่จะขับออกมาได้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นคุณสมบัติของการขับเสภานั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ